ภารกิจเพื่อสร้างจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์การส่งเสริมตลาดท่องเที่ยวจึงได้ขับเคลื่อนกลยุทธ์การยกระดับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวสู่การเป็น Quality Leisure Destination และกลยุทธ์การปรับโครงสร้างตลาดสู่ High Value ในตลาดต่างประเทศระหว่างวันที่ 16-19 กรกฎาคม 2559 ณ ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์และได้ขับเคลื่อนกลยุทธ์เพิ่มการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยในวันธรรมดาและช่วง low season และกลยุทธ์สร้างสมดุลเชิงเวลาและพื้นที่สำหรับตลาดในประเทศวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 ท่องเที่ยววิถีพุทธและเที่ยวข้ามภาคงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางไปยังประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมาขอบคุณผู้ประกอบการและแนะนำนโยบายท่องเที่ยว Discover Thainess Amazing Thailand แก่สื่อมวลชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจากประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพพำนักอยู่นานเฉลี่ย 14 วันต่อทริปมีค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อทริปเฉลี่ยสูงมากถึง 78,000 บาท นำรายได้เข้าประเทศเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกจัดเป็นอันดับ 5 ของโลกโดยนักท่องเที่ยวออสเตรเลียใช้จ่าย 80,000 บาทขณะที่นักท่องเที่ยวนิวซีแลนด์มีการใช้จ่าย 67,000 บาทต่อทริปนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคโอเชียเนียนับเป็นตลาดสำคัญที่มีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นได้นักท่องเที่ยวกว่า 80% เดินทางมาเองและ 70% มาเที่ยวซ้ำสัดส่วนกว่า 60% เป็นนักท่องเที่ยวผู้ชายดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีในการดึงดูดนักท่องเที่ยวผู้หญิงที่มีคุณภาพเข้าประเทศให้มากขึ้นซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมประกาศแคมเปญการตลาด Women's Journey Thailand ในเดือนสิงหาคมเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวสตรีเดินทางมาเที่ยวและมีกิจกรรมให้ทำเพิ่มมากขึ้นคาดว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะเติบโตกว่า 7% ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนพบกับผู้ประกอบการออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวรายสาขากลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและความงามรวมทั้งขยายกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจัดงานแต่งงานและมาฮันนีมูนในประเทศไทยพบกับผู้ประกอบการไทย 6 รายที่ไปร่วมออกงาน Bridal Wedding and Honeymoon Showcase เพื่อแนะนำสถานที่จัดงานแต่งงานแหล่งใหม่นอกจากภูเก็ตซึ่งเป็นที่นิยมเช่นหัวหินและเชียงใหม่เป็นต้นทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์งาน Destination Wedding Planner Congress 2017 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤษภาคมปีหน้าเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็น Wedding Destination ระดับโลกสร้างนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพสู่การเป็น Quality Leisure Destination ต่อไป นอกจากนี้ยังได้แนะนำการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism อาทิการปั่นจักรยานท่องเที่ยวการพายเรือซีคายักในทะเลกระบี่วิ่งมาราธอนการแข่งไตรกีฬาและแนะนำสินค้าใหม่เพิ่มเติมคือ 12 เมืองต้องห้ามพลาดและ 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยนำเสนอสถานที่แห่งใหม่พร้อมเรื่องเล่านอกเหนือไปจากที่เดิมๆที่เคยไปอยู่แล้วนำเสนอการท่องเที่ยวอาเซียน Connect โดยเริ่มต้นจากประเทศไทยและเชื่อมต่อไปยังพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามจากเมืองหลักสู่เมืองรองของแต่ละประเทศเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ 20 กรกฎาคม 2559 ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย เพิ่มการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยด้วยโครงการเที่ยวข้ามภาค โดยมีขบวนชักพระแห่เทียนจากสุราษฎร์กว่า 200 คนมาร่วมในงานท่องเที่ยววิถีพุทธ ร่วมแห่เทียนพรรษาประจำปี มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาร่วมงานแสดงศิลปะเทียนนานาชาติ Candle of Music ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่บ้านคำปุน ซึ่งเป็นแหล่งทอผ้าไหมเลื่องชื่อของอุบล เปิดให้เข้าชมเพียงปีละครั้งในช่วงเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษา นับเป็นต้นแบบของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และสามารถใช้การท่องเที่ยวมาสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่นได้ ในช่วงวันหยุดยาว 16-20 กรกฎาคม รายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 10% รวมเป็นมูลค่า 41,886 ล้านบาท รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้น 3% จากไทยเที่ยวไทยเพิ่มขึ้น 15% ประเทศไทยยังเป็นจุดหมายปลายทางที่มีเสน่ห์มีชื่อเสียงสำหรับนักท่องเที่ยวคุณภาพทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาสัมผัสประสบการณ์วิถีไทย ประทับใจกับ Amazing Thailand เพิ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวนำรายได้เข้าประเทศไทยตรงตามเป้าหมาย